ຖືກບໍ່ ຖືກບໍ່? ຮຽບຮ້ອຍບໍ່? ເອີ ນ້ຳຕົກບໍ່ເລີຍ? ຕຸ້ຍ ຕົກຕຸ້ຍໂລດ. ອັບ ຮຽບຮ້ອຍເຮີ ກອກ ກອກ ເຂົາເຈົ້າວ່ານົກກົດເດ້. ນີ້ໄດ້ນົກມາໂຕໜຶ່ງທຸກຄົນເອີຍ ຕອນແລງໆ. ເອົາມາຫາກິນຕອນແລງໆທຸກຄົນເອີຍ. ເມື່ອກີ້ນີ້ກະບໍ່ມ່ອນເພິ່ນຍິງນົກກະໂຕ່ງໂຄະ ແລ້ວກະໄດ້ມາເລີຍນະ. ເດ້ເຮີ້ຍ ຮ້ອງອີກແຫຼະ.
ຫຼາຍຢູ່ນົກກະໂຕ່ງໂຄະຢູ່ໃນປ່າລະຊາ.
ຜູ້ ເດ້ໆໆ ນະ ຍັບໄປອີກ ຍັບໄປຍິງອີກເຮີ້ຍ.
ມັນລຸກ.
ເຮົາມາຫາລັດແລງທຸກຄົນເອີຍ ຕອນຄ່ຳໆນະ ໄດ້ນົກມາໂຕໜຶ່ງແລ້ວ. ຂຶ້ນມາພີ້ແຫຼະ ຢູ່ຫົວພູໃຫຍ່ພີ້ນະທຸກຄົນ. ມາກັນສອງຄົນກັບບ່າວມ່ອນ ບ່າວຜູ້ໄທແຫຼະ ເພິ່ນໄປຫາຄວາຍເພິ່ນ. ທຸກຄົນ ກະເຫາະໄດ້ກິນນີ້ນະ ກະເຫາະກິນໝາກໄມ້ ໝາກໄປເລີຍນີ້ເຮີ້ຍ ຄືໝາກກະທັນແທ້. ກະເຫາະມັນກິນທຸກຄົນ ໝາກໄປເລີຍນີ້. ບ່ອນມາກິນ ກົກມັນກັນນະ. ໂອ້ ມື້ເຊົ້ານີ້ມັນໜ້າຈະເຫົ່າແລ້ວນີ້. ຈິກຈັນບໍ່ເຮີ້ຍ ເດ້ນະ ຈັບກະໂດ ບໍ່ໄດ້ ແມງນ້ອຍໆ ນີ້ໆໆ ບິນໄປ ຈິກຈັນແມງອີ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ ເມື່ອກີ້ນີ້ນະ ຈົນດີ້ນໝົດທຸກຄົນເລີຍ ກໍຢ່າວ່າແມ່ນເສງໄປເລີຍ ເຮົາພໍໝູ່ລີງທຸກຄົນເລີຍນະ ມັນມາກິນໝາກອັນນີ້ ນີ້ ມະເຂືອເທີນເຮີ້ຍ ມະເຂືອເທີນ ກິນໄດ້ບໍ່? ແຫຼະ ຟັດ ລີງມັນມາກິນໝາກນີ້ເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ກົກມັນນະ ເມື່ອກີ້ນີ້ໂຕນຊວດຊວດລົງມາບ່ອນນີ້ ລີງປະມານສາມສີ່ໂຕ.
คือว่าเป็นกระเหาะทุกคนเลย จอบมาแล้วแม่นลิงเสียงสวาดสวาด โตนอาอีอาอีลงพุลงไปโกนพุ ขอโทษเกิบ เสียงเงินปลายไม้ฮักโพพะโพปะไป มัน ปลายไม้อันกระโตนนี่นะมันง่อยไป ไม้ไปนะ ไปเฮ้ยขึ้นได้ ไม้ใหญ่ล้มทุกคนเลย ไม้ละแอนไม้เพื่อนนี้เฮ้ย ไม้ละแอนบ่ มันขน ลำบากใหญ่นะ เสียงนกกดห้อง เสียงกระหอก กระหอกกระทา เอาค่ำมืดแล้วทุกคนบัดนี้ พากันเลาะลงได้ ออกมาหาร้านแรงตอนแรกก็ได้อัน นกกระโต้งมาตัวเดียวทุกคน นกกระโต้งโค <laughs> กระเหาะก็เห็นอยู่มันกระตานะทุกคนมันหองนะเฮาไปจอบแล้วพอมีได้มันเฮาไปเคอแล้วก็มันก็เห็นคนแล้วก็มันก็ไป นี่ทุกคน บรรยากาศตอนค่ำๆอยู่ดงอยู่ป่า ได้ยินแต่เสียงนกหนูฮ้องแล้ว แต่เว้นตกดินเลยได้ตอนนี้นี่แสงเดินก็หึ้นละ มาผู้ไทยก็มาแล้ว ได้หยังเกาะมื้อนี้
บ่มีได้แต่ไป
มาแต่เช้าเฮ้ย
ได้แต่ไป ฮะ
มาแต่สิเลิก
มาผู้ไทยได้
บ่ได้โตนมาเชิญ
โยมันมีมานนี่แหละมาแต่หาอยู่หากินนี่
<laughs>
มีผู้มานเลยบ่
หมอจอย
ยืมได้ ยืมเบิ่ง
บ่ได้อันจิ้มแขวหมูแรงนี่
แล้วซาดหัวเลยเนาะ
แล้วซาด ได้ซ้อห่อส้มหมูแล้ว
เจอนึ่งข้าวลาย
นึงข้าวลายบ่
เดี๋ยวมานเสร็จแล้ว
ประมาณชั่วโมง
อ๋อมื้อแรงนี้ไปก้านกระถางแล้วเฮานะ
ไปแล้วไปบ่
ไปเลย
กินข้าวแรงก็พาได้ไป
มื้อแรงนี้ว่ากันว่าสิไปก้านกระถางอีกทุกคนเลย
เปิดรถจะโลด
พูดแล้วกินข้าวกินน้ำยาแล้วก็สิพากันไปหาก้านกระถางเลาะห้วยทุกคนเลยเพราะว่ามื้อนี้ฝนมันบ่ตกแล้วก็สิพากันไปก้านนะฝนตกนี่มันน่าจะ
เปิดจะโลดหรือมั้ง อันนี้เปิดจะโลดหรือมั้ง
มันลงฝนตกนะขั้นฝนบ่ตกเนี่ยมันง่อยไหมทุกคนเลยแต่สิพากันไปก้านเมื่อแรงนี้นะฮอดแล้วบัดนี้ทุกคน
เจ้าบางยอดแดดดับแล้วก็ตั้ง ว่า
สิมา
แห้งแล้วมีน้ำตาลเลยแห้ง
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทุกคนเลย มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
มันแพ้แล้วเหรอ
รถนกนี่แหละแล้วก็ อันกระแตพร้อมกระแตเฮาได้มื้อว่านนี่นะสิฟักหล่นใช่โธ่
สองควบ
บ่ม่อนเอาข่า
หนู แม่แมวกิน
แมวแล้วแมวลอยแล้วนะ
โอ้แมวม่อนได้บีข่า <laughs> แมวม่อนบีข่ากระแตไปเลย เนี่ยทุกคนห่อส้มเฮาก็เป็นแล้วได้นี่
โอ้พี่แท้เนาะนกนี่นะ
เนาะ น้ำ
พี่นกกระแซวเนี่ยมันแค่นี้นะ
ญาติละ เฮาซีมเบิ่งเงินเมื่อคืนนี้ก็มื้อเช้านี่ก็เป็นแล้วอันนี้นะ
นี่แต่ตอนนั้นคือ
กินได้แล้ว
แหลมนิดๆที่
โอ้ย
มางมาแล้ว
มาเมื่อ
หลังมันม้างมัน
ก็ยากขึ้นมากนะ
จักเพื่อไปลบฝนอยู่นะฮัน เป็นบ่อนดังไฟ
มี12 ปีแล้วมัน
มันบ่ได้เยอะพุ่นโลดได้นี่เนาะ ลกมากแล้วก็น้อยๆนี่พวกตอนอยู่หนมันใหญ่
ให้ จงเรียน นกตัวเดียวกับจี้จะใส่หมอดแล้วเนาะ
อืม
นกตัวนี้หลายโตอยู่ดอกหันนะยิ่งแต่เพื่อแต่มันสมอยวับ เห็นอยู่ในป่าแล้วนะ
มา เอามาจ้าบัดนี้ทุกคนจี้แล้วล่ะ
จะไหนเอายับขึ้นไปอีก ขึ้นไปฮอดว่างเฮ้บักค่ำพุ ได้เยอะกระถางมัน นอนหลับแค่นั้นนะ
ตัดโซกคือกูนั้นก็ได้ไปปลอแล้วก็ซองโตนอนคิ้วกว้างโต
เอ้าคือดิคอยแล้วบน
เฮงเดียว
อันเอาลูกค้าอัน ไม่ให้
ตัด
อันได้โยแต่เต้นมาเอาอันนั้นยุแต่เพลงที่มาอันตู้ ดอนที่พักที่แก้วมังกรนะเต้นมาเอาอันนั้นเทน เอาปืนไปยิงนะ ไปเป็นค่อยพลาด โหนตก ไปที่กระทางนะ โอ้ยเนี่ยเนาะ
อย่างตีรถมาตามพานเนาะ เตะออกเพิ่มออกเนาะ
ไม่ทราบเลย
นะตรงนี้
โคกก็ยังเท่าโกนมัน
โคกนี่โคกเศษได้เขามาด่านี่ โคกดีเขามีเอามาได้
ยังเท่าโกน
มอ ก็ตามอันนี้มอก็มีแต่เศษได้เอามาด่านี่คือแต่ละอย่าง
เดี๋ยวเอาของดีมากบางคนเอาไปเนาะ
ถ้าเอาตัวดีๆมานี่ตัวงามๆนี่เขาลักเอาทุกคนมีแม้นที่เลยเนาะเอาตัวขี้ร้ายมาจากได้ยังเหลือนะ
มาใส่
โคกกะบินหมดสองข้างพอแล้วพอแล้ว แก้วนะพอแล้ว
พร้อมปุ๊บนี่สิไม่ได้กินเนาะ
โอ้ แล้วซาดเท่านั้นแล้วเลย โยมันก็งายปุ๊บเสื้อพีแล้วหัวส้มพีแล้ว
สุกเรียบร้อยท่านสุกอยู่ให้คือของขัง
โอ้ยหม้อบาง หมดโทน
วันกุ๊บเลย
รับประทานอาหารเมนูเด็ดวันนี้ มาส้มหมูป่าเด้ส้มหมูป่ากินเทื่อละห่อประหยัดกิน
เอา มากินลองเบิ่งดู
จักละเป็นแล้วบ่เนาะ
เอามาซิมเบิ่งส้มหมูป่านี่
โอ้ห่อของว่า
กินได้ปะ
Sin ห่อและขี้ลายวันนี้นะ
บ้า
เด้ๆค่อยๆห่อในวันนี้นะ
บ้า
<laughs> ว่า Sin ห่อขี้ลายเด้
ของเฮาห่อแห้งงามแล้วตัวเว้าเลย
เห็นห่อส้มขี้ลายวันนี้เพิ่นสิได้เล่น ผู้สาวขี้ลายนะ <laughs> โอ้ห่อซะกับปันนี่
โอ้ยหนังลายเด้หนังลายห้องเฮา
อัน กว่าส้มในเมืองนู้ส้มในเมืองนี่มีแต่เบอร์ตองเบอร์ตองในกล่องเท่านี้ <laughs> วันนี้มาดิ้นมาโหได้ทุกคนเลยเราสื่อสารนะ
มากินข้าวน้ำกันทุกคน มื้อนี้อันเอาอัน ห่อส้มหมูป่ามากินลองเบิ่งมันเป็นแล้ว
โอ้ตัวหน้าเบิกดีกว่าเบอร์ตองนะหน้านี่น้อยอยู่ห่อส้มนี่พี่
อ๋อของเต็งแล้วตอนนั้น
คันแม่นอยู่ในเมืองนี่เฮ้ย ได้เป่าหนึ่ง
ตัวเลิกว่าห่อของตัวนะเฮ้ย
ของเฮาห่อนี้แหละ
โอ้ยเข้มและสะก้อนนี้
แมนบ่
เข้มมือตัวแรกสะก้อนนี้นะ
แล้ว
ปันคาโคตรบ่
เอามากินข้าว
มาเข้าดิ
มาทุกคนกินข้าวน้ำกันนะ ข้าวแรง อันนี้ส้มหมูป่ามันเป็นแล้วก็เลยเอามากินลองเบิ่ง แล้วก็อันนี้ลนนกทุกคน ข้าวกับติ๊บมันน้อยทุกคนเลยก็เลย แห่เชิญกระเบนนี้เลย มา
แล้วฉันกินอยู่ติ๊บเพราะมันคือบ้าน
โอ้
กินอยู่ป้าและเอ็ดวันนี้เอาเอาดีได้คันอยู่บ้านในสติ๊บอยู่ดงอยู่ป้าละห่อเอา
ว้าวไปเลย
อยู่คือคนอยู่ดงเนาะ
ทรงยังบ่เต็มเนาะวันนี้เนาะ
นั่งแล้ว
<laughs> เอามาทุกคน ส้มหมูป่านี่โอ้คักขนาด
โอ้
เนาะ
คักอยู่แล้ว
อยู่บ้านโอ้หมอนี่มีอาบน้ำเลยคืนนี้ <laughs> ห้อย
อาบแล้วคืนนี้ ห้อยแล้ว
เนอะอยู่หกข้อตัวนะห้อยตัวขี้ดินแบะหมูแต่ว่านเนี่ยนะ
น่ะเว้า
ขี้ดินหาหมูแต่ว่าน <laughs> โอ้อาบน้ำก็ไม่ฮุก
บ่ล้างแล้ว บ่ล้างเอาได้นั่น
แม่ม่านบ่จึงมีล้างอ่อน
เฮินมานี่เธอหน้า
โอ้ยขี้ไข่ตัวละโฮมอยู่ในคอ <laughs> ต้มไผ่ยิงทั้งโกนพุ่ง
เขายังหมูอยู่ ว่านนี้น้ำฉีกได้หมู
สี่สิแล้ว
ดีเลย
สีมันบอน
เขาได้อยู่ที่เลย
ได้หาย
เลย
แล้วล่ะ
ถือเหวบ่
บ่ได้น้ำนึ่ง
เออ
ยำนิ่งแล้ว ยิงหมูของฟ้าไปมันมีน้ำไปเอาไปน้ำเข้าไปน้ำไปชมูตายร้อย
อืม
ได้ปั่นให้เขา
แม่จะได้ผู้เดียวหรือบ่เนาะ
นั่นจะได้คนเดียว
แล้วโอ้มันเอ็ดเลอร์เอา มันกินมันเหรอ
ชักมันกินน้ำของมันเนี้ยกินตามนะครับ
อืม อาหารป่าทุกคนมื้อนี้
ดูมึงเรือขายมัน
อ๋อ
ง่ายแท้
แบบ
อันนี้หล่นนก
อยู่บ้านนี่
โอ้ยแต่ประสาทเนี่ยอยู่เทิงด่านดูเลย
เออให้มันที่ให้เขาขี้น้อยไปกินข้าวนั่นมันนะ
เออ
เอาโอเคทุกคน ข้าวกินน้ำอิ่มนะวันนี้สีพาไปก้านกระถางหาก้านกระถางล่อโห้ยทุกคน ไปติดตามไปเบิ้งน้ำกันสีมานอยู่บ่นะ
โอ้โหตรง
ไปน้ำกันหมด3คนแล้วทุกคนเลย พอผู้ไทยเพิ่นพาไปหาก้านเลาะห้วย
มึงเอา หนาวมันขึ้นเหมือน
โตน้ำบ่ไปนี่
เนาะ
โดดน้ำอีก
ตั้งลุยเลยเป็นน้ำเลอะ
หาการกระถางลองเบิ้งทุกคนเลยมื้อนี้ฝนมันบ่ตกก็เลย พากันไปหาเยื่องๆดานๆเบิ้ง พอได้แนวกินมื้อเช้า
มันแค่ได้เนาะ
มานใครได้
มันแล้ว
เอามาหดห้วยแล้ววันนี้ทุกคน พากันลุยน้ำเลยได้มื้อนี้ได้ ลงน้ำเลย หาเยื่องหาตามงาไม้นี่ได้ทุกคนเลย กระทางมันสิจับอยู่แถวงาไม้นะ อยู่นะ ตัวนี้บอมอนสิยิงเฮทุกคนนี่ตัวใหญ่เลย ตัวเงินตัวทองตัวเฮนะ
เตอร์มันนี่
ฮะ
เตอร์
ห้องตื้อบุตรีเฮ้ย ไปเด้อเฮาจะเจอก่อน
ใช่ไหมอ๋อมันตื่นแล้วมันตื่นแล้ว
โอเคเอาเลยเอาเลยกะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ บอไทย
ว้าว
หิมะ
พี่บ้า
เฮ้ยมันมีท่านตายคักแล้วมันโดดมันไปเลยนี่
ไปไป ไป
เอาหมดนะเอาถือหน้าดิ เอาตัวแล้ว
ปล่อยออกมา
แล้วซาด
โอ้
เขาทำนี่แหละ ไม่ได้ดิ ตัวยิ่งถือเจอกันนี้นะ
ถือแล้วมันจะอยู่ไปนาน
อ่ะตัวถือกล้องตัวเอาสีลงไปหาน้ำ โอ้เลิกดิ
โอ้ปืนเขาคือเบลอเลยกัน เชื่อไฟมันไป
โอ้เสียดายดิ
ตัวคือมีเย็บไว้
พี่โอ้ละ
ไปละ
เอามาโคมเขานะ
โอ้ ไปละ
มันโอ้โน่พี่ละ
ง่ายมันเจ็บแล้ววะ
มันเจ็บแล้วมันจะซ้ำนั้นเลยเบิ่งเด้อแถวตีนแถวนี้แล้วนี่
โอ้ เฮ้ทุกคนเลย มันถือเจ็บแล้วนะ ตัวเงินตัวทองไง
ตีนตัวแย่เขาทำโว้ย มันเขาทำทั้งหลุมพี่แล้วแบบนี้นะเลิกแล้วทำทั้งหลุมนะ
โอ้ตัวมีเจ็บไว้
มามันสู้เขาแต่ซื้อเขาบริทันได้เจ็บ
โอ้ย มีมีดอันยัด เฮ โตบักใหญ่เนาะ ยิงตกตอมลงมา มันยิงเหิงเติบจังได้ตกนะ ก็กังอยู่ มีมือยัด ตกลงมาแล้วเฮาทำนี่หมดสิ้นได้สู้ลอยๆ
โอ้ มัน
มันจักมันเฮาทำนี่ว่าหมดสิ้นบ่นะ ปอ ทุกคน โตเงินโตทองโตบักใหญ่เนาะ เสียงอานี่มันตกลงมานี่ <laughs> โอ้ย
โอ้
เสียดายเด้ เจ็บละเฮนี่ มื้ออื่นเนาะ ออกมาหาตายเลยนะ หะนะ ก็บ่ได้ไกลนะ อยู่ไม้สงนี่หะนะ ข้อยก็ยืนอยู่หั้นนะ มันยิงแล้วโหงอกขนึง คันแม่นมีปืนยัด อันอีน่ะเพอีน่ะเรียบร้อยเลยนะ อันนี้ข้อยเอิ้น เอามือนำ มันก็โตน เหิงเติบได้จังได้โตนดูสิ
ทางหลุมมันเฮานะเฮ้ย ทางหลุมเฮามันเจอเลย
มันเฮาทำตัวนี้แล้วนะ
เพื่อทุกคน
อ่ะ
ทุกคนเลย เสียดายเด้อ บ่ได้ซ้ำ โอ้ เด้อ เฮาลงงมหาเมื่อกี้นี่ไง จนหนาวหมดทุกคนเลย จนเป็นหวัดละ โตเงินโตทองทุกคน โตบักใหญ่เด้อ จนซ้ำบีแข้งไปเลยนะ โตบักใหญ่เด้อ ยิงเลยพัดแบบบ่ได้เอาอาวุธมาอันเดียวทุกคนเลย บ่ทันยัดซ้ำว่าแล้วก็ ยิงเลยก็มันตกเลนอยู่นั้น แล้วก็มันตกโตนลงมา แล้วก็มันก็ดำน้ำเลยบัดนั้นนะ หาบ่เห็นมันดำเฮาทำเลยทุกคนเลย เฮาเมื่อยหาแล้วก็สิได้ปะ ไปกลางกระถางต่อบัดนี้ เฮใหญ่ขนาดเลยเมื่อกี้นี่ ป๊าด โตเงินโตทองนะ โตบักใหญ่เลย ก็หนาวเด้ โอ้ หนาว มา พากันเลาะห้วยต่อบัดนี้ทุกคนเลย โอ้โห หนาว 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 โอ้ เสียดายโตเมื่อกี้ทุกคนเลย พลาดโอกาสไปนะ มันยังว่าโตใหญ่
เป็นสองโตนะ
โตใหญ่แฮงเลยเมื่อกี้นี่เนาะเฮ้ย ก็ไม่ หนาวเด้
แม่ลูก
เสียดาย เสียดายทุกคนเลย ไม่ได้เสือได้อีเฮโตใหญ่ โอ้ ลุยน้ำเลยมื้อนี้ทุกคนเลย
คันน้ำมันผู้เฒ่า
โอ้ หนาวไปลึกดำโหเมื่อกี้นี่ ป้อไม้นี่พอดีเอ็ดโคเลยเนาะเฮ้ย คักเลยนี่ พอดีห้ามโหยเลย
ก็มีเห็นต่ำๆ อยู่แบบนี้
เออ เพราะมีอยู่ต่ำๆ แนวโตใหญ่ๆ ต่ำๆ เนี่ย กี้นี้มันสูง มันยิงมีถืกคัก มันเลยมีตายทุกคนนะ ก็ขี้หิน ได้บ่ เอ้า
ยิงเหรอ
ยิงรถ ฮะ อย่าพลาดได้มันทีใด ตกตุ้ยแล้วเด้อ เอาคักๆ ปูรถ เห็นนี่เลยทุกคนเลย ตัวนี้นก เฮ้ย เอาไหม เออ เอาเลย โอ้ บ่ตายคักใช่ไหม อ่ะ เนี่ย
เก็บรถ ไปเก็บรถ
เอาเนี่ย โอ้ นะ ตกละ ขี้ดินพุ้นละ ก็
ลอยละ
มีตายคักจังได๋เฮ้ย
นกเลย
นกกระเต็น โอ้ นกกระเต็น นกกระเต็นสั้นใหญ่เด้ เอา ถือ เออ เดี๋ยว ถือก้นมัน
ปิ้นโหมาเบิ่ง
เออ
ได้นกกระเต็นตัวหนึ่งทุกคนเลย นกกระเต็นบ่เนี่ยนี่
เออ นกกระเต็น
เดี๋ยวนกจิบ นกคือเขียว
รุ่นน้อยน่ะ อันนั้นก็นี่ อันนี้รุ่นใหญ่ นกกระเต็นสั้นใหญ่
ได้นกกระเต็น
ยังเอาเนี่ย อ่ะ ทุกคนเลยนะ ได้มาตัวหนึ่งแล้ว มาก้านเลาะห้วยกัน นกนะ มันนอนง่อยอยู่ปะงาไม้อยู่เนอะนี่นี่
เสียดายกระถางพุ้นเนาะ นี่นก
เฮ เฮ เฮ
เฮ
เออ
โอ้ย
โตนะ ยิงถืกน้อย
โย มันก็หมดพื้นเท่านั้นแหละ ปืนมันมีหนักแน่น คือนี่
ลัด คือผูกขี้
ลัดเพ ลัดเพ
ลัดทั้งเทิงเลย ลัด
ยัง ยัง มาลัดเทิงเพ ลัด ลัดเพ ลัดเพ
เอาได้แล้วบ่ เอาได้แล้วบ่ เอาได้เหรอ โอ้โห
โอ้ย งู โอ้ย งู โอ้ งู งูเขียว เฮ้ย อย่ายอม อย่ายอม เดี๋ยวไปดึงเนี่ย มันตอดนะ
งูเขียวหางไหม้วะเนี่ย
หางไหม้วะ โอ้ งูเขียวช้าง ตัวนี้ปล่อยมัน ปล่อยมัน ปล่อยมัน อย่าเอ็ดแต่มัน
มันกินไปเลยนะ ท้องเบ่งลึ่งอยู่เลย
สงสัยมันกินปลา กินกะปอมบ่
เออ
กินหนูสัก หนูเนาะ
ໂຕໃຫຍ່ໜຶ່ງເນາະ.
ໂອ້ ເອົາໄປປີ້ງບໍ່ ກິນໄດ້ເດ້ງູນີ້.
ໂອ້ ໂຕກິນຜູ້ດຽວໂລດນະ. ເອົາດິ
ໂອເຄ ສາງ
ເອົາໄປຊິ
ໄປ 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 ບໍ່ແມ່ນທີ່ຂອງເຈົ້າທີ່ນີ້ ຂຶ້ນຝັ່ງຊະ. ໂອ້ ໄປລະ
ມັນກຳລັງລອຍ
ມັນກຳລັງຊິລອຍຫາມທຸກຄົນເລີຍ.
ເອີ ລະບໍ່ເຫັນທັນ ໄມ່ໄດ້ ມັນລອຍໄປເຊື່ອຄົນ.
ທຸກຄົນເລີຍນະ ເຫັນດຸຂະໜາດງູນີ້ ໂຕນີ້ໂຕໃໝ່ນີ້ເນາະ
ໂຕໃໝ່.
ຢ່າໄປກັບວ່າ ຜູ້ຢ້ານເລີຍ ຢ້ານດຽວເຄີໄດ້ ງູກິນໄມ່ໄດ້ນີ້ ຢ້ານໃຫ້ປ້າລອຍນ້ຳເລີຍນະ ໄວເລີຍ.
ມີຕັ້ງແຕ່ງູຂຽວດ້ວຍແຖວນີ້ນີ້.
ຮະ
ງູຂຽວທັງໝົດ.
ງູກິນໄມ່ໄດ້.
ໄປ ໄປ ໄປ
ໄດ້ຜູ້ດຽວເພິ່ນ ໄດ້ບໍ່? ຈົກມາເບິ່ງດູ.
ຫັກຂາລະ ຮຽບຮ້ອຍ.
ໂອ້ຍ ກະທາງຄົບມັນມີເຈັບດ້ວຍນະ.
ມາ ລອງດູ.
ເອີ ລອງຄົບບໍ່ມ່ອນ ລອງເບິ່ງ.
ໂອ້ຍ
ເອີ ບໍ່ເຍີະ ບໍ່ເຍີະ.
ທາງຜູ້ບໍ່?
ທາງແມ່
ທາງແມ່ບໍ່ນີ້ນະ? ໂອ້ ໂອເຄແລ້ວນີ້ ຊ່ຳນີ້.
ໂຊເລີຍ
ມາໂຊເລີຍບໍ່ໂຊນີ້.
ບໍ່ຜູ້ໄທເພິ່ນຈັດການຍຸບເອົາບໍ່?
ຍຸບມາເລີຍ
ທີ່ເລີຍນີ້
ປານົກ.
ໂອ້ ໂອ້
ນົກໂຕໜຶ່ງ.
ເຮົາໄດ້ນົກໂຕດຽວນີ້ ບ່າວຜູ້ໄທເພິ່ນໄປຫ້ວຍນີ້ນ້ອຍເພິ່ນໄດ້ນະທຸກຄົນ.
ໝານແລ້ວບ່າວຜູ້ໄທມື້ນີ້
ໝານແລ້ວ
ໝານກວ່າບໍ່ມ່ອນບໍ່ສິນລະ.
ບໍ່ມ່ອນບໍ່ສິນພັດ
ພາດ
ເອົາເຮເພິ່ນມີເອົາ ພາດ ຈັບເຈີເນາະ.
ເສຍດາຍຍັງວ່າໂຕບັກໃຫຍ່.
ມັນໂຕນໂສ້ເລີຍ ຕາມ ນີ້ ຊ້ຳນີ້ນ້ອຍໂຕນ
ທ້ອງມັນໂຕມັນນັ້ນນະ ຜີແລ້ວ.
ໂອ້ 4 ໂລວ່າສະບາຍສ່ຳນີ້ເນາະ.
ເຈົ້າພີ້ລະ
ໄດ້ເດ້ ຄອຍເດ້.
ເສຍດາຍແຮງ ມັນຈະມີຕາຍຍິ່ງ
ເສຍດາຍຢ່າໃຫ້ຢ່າໂຫຢູ່ດຽວນີ້.
ເຮັດແລ້ວມັນແມ່ນຂອງເຮົາ.
<laughs> ໂອເຄ ທຸກຄົນ ບັດນີ້ເຮົາກໍຂຶ້ນມາແຕ່ຫ້ວຍແລ້ວນະ ການກະຖາງກໍໄດ້ໂຕດຽວໜຶ່ງ ບ່າວຜູ້ໄທເພິ່ນໄດ້ຢູ່ຫ້ວຍນ້ອຍຮະ ຢູ່ຫ້ວຍໃຫຍ່ແລ້ວມັນບໍ່ເຫັນທຸກຄົນ ເຮົາການກໍໄດ້ນົກໂຕດຽວໜຶ່ງ. ໂອ້ ເສຍດາຍອີເຮນະທຸກຄົນເອີຍ ແມ່ນັ້ນເສີດ ໄດ້ໂຕບັກໃຫຍ່ເລີຍ ອັນນີ້ພັດເອົາບໍ່ທັນຊີ້ນະ ມັນໂຕນລົງມາແລ້ວກໍມັນກໍ
ຍາມມັນໄປເອົາເຫັນອີກຂ້າງໜ້າ
ຈົມນ້ຳເລີຍ.
ໄປເອົາເຫັນທາງເຮືອນ
ໂຕເຫັນແລ້ວບໍ່?
ເຫັນແລ້ວ.
ເຮີ້ຍ ໝໍນີ້ມັນຈະອອກໄປທາງຂີ້ໂມ້ແລ້ວເດ້ໝໍນີ້.
ວາງກ້ອຍກະຖາງກະສະໝໍເນາະ.
ບັດນີ້ຊິພາກັນເລາະເມືອກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ແຕ່ວ່າໃນທາງທີ່ເລາະເມືອ ເຮົາກໍຊິການເລາະຂຶ້ນໄປຕາມລຽບຕະລິ່ງນີ້ຂຶ້ນໄປເຊີຖ້ຳທຸກຄົນເອີຍ. ດຽວຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນຊິເຫັນເລີຍເດ້ຕອນຂາເມືອນີ້.
ເຕັມປູນ ເອົາມາເລງບໍ່ ເອົາບໍ່ ເອົາບໍ່ ເອົາມາເລງນີ້ ຢ່າຫາມັນນະ ຄັນຊິເອົາມາເລງ.
ມັນບໍ່ ມັນເລງມີໃຫຍ່ເດ້ ປ່ອຍ
ປ່ອຍບໍ່?
ປ່ອຍເລີຍ ບ່າວໄທເອົາບໍ່?
ບໍ່ໄດ້
ປ່ອຍເລີຍນຸ
ປ່ອຍເລີຍ
ເດີ
ໜຶ່ງ
ເອົາເດ້ ຫາບ່ອນໃຫ້ມັນຈັບ ມັນລະບິນໄປຜູ້ດຽວ.
ຫາມັນລະຈັບ
ປ່ອຍລົດ ປ່ອຍລົດ
ເດີ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
ໄປແລ້ວ ອິດສະຫຼະເຈົ້າ.
ໂຕໄປເຍາະມັນ ມັນນອນຢູ່ເດ້.
ເອີ
ມັນຕາຍແລ້ວບໍ່?
ເຫັນມັນນອນ ໂອ້
ໂອ້ຍ ພໍດີ້ນພໍຕື່ນໝໍນີ້ ກໍຍັງວ່າພີເລີຄົບ.
พวกเฮาครบก็ไม่งอดตอดเลย เอามาฮอดนั่นบอนพักแล้วบัดนี้ทุกคนเลย การเลาะขึ้นมาก็มันบ่พอไปเลยทุกคนเลย เด้ เราไปการมื้อนี้ก็ได้กระถางตัวนึง
หมูได้พักได้ฟันมีไปเลย ยานได้ฟัน
เฮ้ยมาผู้ไทย เฮ้ยไปไว้นะ
มัดไปเฮ้ยมัดหอบ
อ๋อไปแล้วเอาแล้วแล้ว
ครับเอาได้ไหมปัดเอาแล้ว
เขาทำเสียได้เนี่ย
เฮาทำตัวแนว ที่โน้ยเอา
โยโย่ อ๋อไปอลีเด้ไปอลีเด้ไปอลีเด้
เฮาอะไร เฮาอะไรแล้ว มาหามึงด้วย
นะอยู่ในน้ำนะ
โอ้ย บ้าเลยยังกายคิดว่า เอาไปไว้เอาไปไว้
แล้วทุกคนเลยเอาไปการมื้อนี้กัน กระถางบ้านใหญ่เท่าใดเนาะเฮ้ยเนาะ
หมดไหมสำนี้นะ
หนักคิกเสีย
บ่เชื่อผู้สาวกับแม่เครื่อง
กำลังงามบ่
กำลังงามประมาณ21 22
มันไปทางนั้นแล้วได้หมอนี้นี่ได้
โอ้ยเว้าดินเว้าโหซื่อๆนะ
เว้ย บ่ได้ได้หมอนี่แล้วก็ได้นกพร้อมทุกคนนี่ นกแล้วก็โอ้บ่ผู้ไทยได้ปลาสองโตผู้นี้
โอ้บ่ผู้ไทยมานมาแล้ว
ปลาดุกปลากั้ง แล้วก็นกกระเต็นโอ้ทุกคนมื้อนี้ พอได้แล้วมื้อเสาร์อยู่เด้ ออกไปการมื้อนี้ก็โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้สิได้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะ ผมมีอย่างหลายทุกคนเลยมื้อนี้ ออกไปหาแนวอยู่แนวกินก็พอได้อยู่นะ เด้ เอาไปก่อนบ๊ายบาย
กระป๋อมก้า
คลิปหน้าพบกันใหม่